รายการเรานี่เป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันผ่านสมองบ้างโดยเฉพาะสมองตัวเองเนี่ยผ่านได้เยอะนะอย่างเช่น การสื่อสารกับประชาชนเนี้ยลงพื้นที่ไม่มีอำนาจลงพื้นที่ไม่ได้ใครวะแม่งวางยาคุณหนูอุ๊งอิ๊งไปโพสต์แบบนั้นประชาชนก็ด่าใจห่านะฮะนะครับว่านายกที่สองก็เวลาจะผ่านบทพิสูจน์ไปได้ไหมถ้าเกิดว่าจมน้ำตายก็จบแล้ว <laughs> นะครับเพราะฉะนั้น ต้องแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมให้ได้เหมือนสมัยนายกปูครับเอาอยู่ครับ แปลกนะประเทศเราเนี่ยพอมีนายกเป็นผู้หญิงเนี่ย น้ำมักจะท่วม เวรกรรมอะไรของประเทศกูสมัยนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยก็น้ำท่วมหนักเลยนะแล้วก็บอกว่าเอาอยู่ นะครับนะก็เหมือนกับมันยังไงบ้านเมืองเราเป็นอาถรรพ์นะตระกูลชินวัตรนี่มาเป็นนายกเนี่ยครับน้ำท่วมหนักเลย นะก็เป็นกำลังใจนะครับนายกอิงนะฮะ คุณต้องผ่านบทพิสูจน์ไปให้ได้ นะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารนะครับ นะที่ผ่านมาก็โดนแซะโดนแซวเละเทะ นะก็สมควรโดนด่าที่สื่อสารบอกแล้วอ๋อลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมไม่ได้เพราะยังไม่มีอำนาจ <laughs> นี่แหละเพราะความไม่มีความรู้ ไม่ประสีภาษาทางการเมืองไม่มีประสบการณ์เนี่ย นะครับเนี่ยเป็นนายกส้มหล่นเนี่ยไม่ใช่ทุเรียนหล่นนะไม่นะ พอเป็นนายกส้มหล่นเพราะอะไรเอาบารมีพ่อพ่อจับยัดเข้ามา อันนี้ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงก็บอกว่าเอ้ยจะลงไปช่วยน้ำท่วมบอกไม่มีอำนาจ ลืมไปว่าเราเป็นนักการเมืองลืมไปว่าเราเป็นนายกนะลืมไปว่าเราเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สมัยก่อนเราไปหาเสียงที่นั่นที่นี่เราไปได้นะครับแต่พอน้ำท่วมเราบอกนะเออกูไม่มีอำนาจ นี่แหละครับความอ่อนด้อยประสบการณ์ทางการเมือง นะครับบททดสอบ นายกคุณหนูนายกฝึกงานคนนี้แหละครับว่าจะผ่านไปได้หรือไม่ ก็ติดตามนะครับผมเองก็ให้กำลังใจนายกอิงนะ เราเป็นนายกคุณหนูเขาดูถูกว่าเราเนี่ยเป็นได้เพราะเป็นลูกทักษิณ ไปไหนมาไหนก็ต้องตามหาพ่อเอาไงดีพ่อเอาไงดีพ่อก็เป็นบทพิสูจน์ว่ามันจะผ่านไปได้ไหมถ้าผ่านไม่ได้แม่ก็จบแค่นั้นเองถ้าผ่านไม่ได้ก็จบนะ นะถ้าผ่านเรื่องแก้ปัญหาน้ำท่วมไม่ได้คนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองก็ชิบหายแล้วจบ เขาเรียกว่านายกจมน้ำตายพูดแบบล้อเลียนนะก็ดูที่ว่าจะจมน้ำตายไหม นะจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยพี่เดนิดนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับมีอะไรก็ช่วยกันกดกดนะ กด Subscribe แล้วก็อ่า อ่าบางครั้งนี่ต้องกดเป็นรายการโปรดนะบางทีมันไม่เตือนอ่ะ แม่งปิดกั้นการมองเห็นนะ รายการดีๆมีสาระสนุกสนานครื้นเครงแบบนี้ดูเลยแม่งก็ปิดกั้นหมดเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่พี่น้องประชาชนก็ต้องคอยกดเป็นรายการโปรดไว้นะอ่ากดกระดิ่งกดอะไรแล้วแต่กดแม่งไว้ต้องเข้ามาดูอ่ะถึงเวลาพี่เดจะมาได้เข้ามาดูเลยเพราะเดี๋ยวนี้มันปิดกั้นการมองเห็น นะ ก็ดูนะครับเรื่องเป็นไงครับจังหวัดน่าน ได้มีโอกาสกินข้าวข้าวข้าวผัดของท่านนายกอร่อยไหมครับ นะปกติเนี่ยแกเป็นคุณหนูนะ นะอยู่บ้านจันทร์สองล่าเนี่ยมีคฤหาสน์ข้าราชข้าวค่าข้าวบริพารคนรับใช้มากมายนี่แกมาผัดกับข้าวให้พี่น้องประชาชนคุณหนูนะ คุณหนูชินวัตรนะครับผัดกับข้าวอร่อยไหมครับฝีมือระดับลูกเศรษฐีนะ นะครับนะแล้วก็เดินลุยน้ำนะมองซ้ายมองขวาอะไรต่างยกมือทักทาย นะครับอ่าก็ก็เป็นจุดเริ่มต้น ของเธอในบทบาทนายกนะครับก็ดูที่ว่าเธอจะแก้ปัญหาได้ไหม นะครับคนก็แซวแกส่วนใหญ่ก็การแก้ปัญหาน้ำท่วมของเธอก็คือการโพสต์ นะโพสต์ X หรือเอ่อโพสต์ X หรือ Twitter อะไรเนี่ยแกโพสต์เนี่ยโพสต์นะให้กำลังใจอ่าอย่างภูเก็ตแกก็แสดงความเสียใจดินถล่มอะไรถล่ม นะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแกสื่อสารแกเป็นนายกรัฐมนตรี แกไม่ใช่คุณหนูอุ๊งอิ๊งแล้วเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณหนูนะ นายกมือใหม่เนี่ย นะการสื่อสารนี่ต้องระวังนะครับคำพูดคำจาอะไรต่างเนี่ยบางทีแกอายุยังน้อยสามสิบเจ็ด อายุมากกว่าลูกชายผม สามสี่ ปีเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับอายุน้อยทำอะไรก็คิดเยอะๆหน่อย ปรึกษาคุณพ่อถามคุณพ่อจะทำยังไงจะโพสต์อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรืออะไรต่างถามพ่อเอาไงดีหนูควรยังไงนะการสื่อสารนี่สำคัญนะ คือโพสต์ไปโพสต์มาเดี๋ยวแม่งทัวร์ลง นะแล้วก็ผ่านสมองบ้างโดยเฉพาะสมองตัวเองเนี่ยผ่านได้เยอะนะอย่างเช่น การสื่อสารกับประชาชนเนี้ยลงพื้นที่ไม่มีอำนาจลงพื้นที่ไม่ได้ใครวะแม่งวางยาคุณหนูอุ๊งอิ๊ง ไปโพสต์แบบนั้นประชาชนก็ด่าตายห่านะฮะนะครับอันที่สองก็เวลาจะพูดกับสื่อมวลชนก็ต้องคิดผ่านสมองด้วย ไม่ใช่บอกอากาศไม่ดีเลยลงพื้นที่จังหวัดแพร่ไม่ได้ อากาศไม่ดีก็นั่งรถไปสิครับซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็ได้เดินไปก็ได้รถเมล์รถทัวร์เยอะแยะนะเราต้องแสดงถึงความพยายามในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่เพราะอย่าลืมเรา คือนายกรัฐมนตรีนะครับ เราไม่ใช่คุณหนูแล้ว นะครับโอ้โหนี่อากาศไม่ดีเครื่องบินไม่กล้าบินเดี๋ยวเครื่องบินตกอ่านะเราก็ไปไม่ได้แล้วเราต้องอ่าอ่าเขาเรียกอะไรลุยน้ำลุยไฟไปช่วยประชาชนอย่าไปสื่อสารแบบนั้นครับ อันนี้รักกันนะครับ นะครับรักกันนะไม่ใช่แซะอย่างเดียวนะนะนะครับก็เดี๋ยวก็
ขออนุญาตแจมด้วยค่ะวันเสาร์ก็ต้องมาทำงาน
ครับครับ อืมครับอ่าสวัสดีนะอันนี้อ่าทนายกุ้งนะนะครับอ่า
สวัสดีค่ะเอาตรงนี้ไม่เห็นหน้า
อ่า ครับครับอ่า นะฮะก็มาร่วมพูดคุยกันสั้นๆนิดหน่อยนะครับ
วันนี้ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่า
อืม
นายกเขาจะไป
อืม
เอ่อเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่แพร่แล้วก็น่าน
อืม
จะรอดูเราให้กำลังใจว่านายกจะพกเงินไปด้วยหรือเปล่า
อืมนะครับนะพกเงินส่วนตัวนะ
ส่วนตัวค่ะห้ามเอาเงินหลวงนะไม่ได้หลวงไม่มีตังค์
ครับ ครับนะ นะครับจะแสดงให้เห็นว่าเขารักประชาชนจริงไหม
ใช่
ครับอืม
คือการที่ไปหาประชาชนนี่ยังเป็นประชาชนไม่ต้องมีอำนาจหรอกค่ะเป็นคนธรรมดาก็ไปได้ไปด้วยใจแค่ใจไปก็พอค่ะแค่นั้นประชาชนก็รักแล้วค่ะ
อืม ครับมีใจมีใจมีใจ ไม่อำนาจเก็บไว้ที่กรุงเทพนะ
เก็บไว้ที่กรุงเทพ
พกแต่ใจแล้วก็พกอะไรเงิน
พกเงินไปด้วย
เงินจะมีไหมลองได้ไหม
เงินนะมี
ลองลองหน่อยนะ
เงินนะมีไหม
เออ
แต่ว่ามีแต่ไม่ให้ไง
ครับ
ชอบไปแจกตอนไหนตอนหาเสียงอ่ะ
อืม
ชอบไปซื้อเสียงเรียกถ้าไปแจกตอนที่จะเลือกตั้งเขาเรียกว่าการซื้อเสียงผิดกฎหมายถ้าแจกตอนนี้
อืม ครับ
เขาเรียกว่าทำทานทำบุญทำทานช่วยเหลือประชาชนอันนี้ได้บุญแล้วก็ได้ใจประชาชนด้วย
อืม ครับครับก็อย่าลืมนะครับก็ช่วยกันบริจาคนะครับก็ฝากท่านนายกนะครับเงินทองท่านเยอะ
ค่ะ
นะครับวันก่อนนะท่านไปจัด dinner talk เห็นบอกโต๊ะละเท่าไหร่นะอ่า โต๊ะละเท่าไหร่ ร้อยล้านหรือเท่าไหร่จำไม่ได้โต๊ะละสิบล้านหรือโต๊ะละล้านนะครับโต๊ะละล้านแล้วก็โต๊ะเล็กๆก็แสนสองแสนก็ได้เงินได้ทองไปเยอะผมไม่รู้ว่าใครได้เงินนะจาก dinner talk
เอาเงินไปทำอะไรคะ
เนี่ยนั่นนะครับเพราะฉะนั้นเงินที่ได้ในงานนั้นความจริงก็น่าจะเอามา
ช่วยเหลือประชาชนอ่า
นะครับวันนี้ไปได้เฉพาะแค่ อ่าอ่าจังหวัดอ่าจังหวัดน่านจังหวัดแพร่ไปไม่ได้
แพร่แพร่จังหวัดไปไม่ได้
อากาศไม่ดีเครื่องบินเครื่องบินไม่สามารถจะลงได้
เอ้า มันไปได้ตั้งหลายทางแล้วนอกจากเครื่องบินแล้วเครื่องบินไม่มีที่ลงนะไม่มีรันเวย์นะน้ำท่วมหมดแล้วคนจะไปรถที่รถทหารนะที่แบบล้อใหญ่ๆก็ไปได้นะคนอื่นทำไมก็ไปได้ล่ะ
ครับ เออ อืม ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ครับนะอ่าวิบาก
ไปได้ทุกทางถ้าถ้าเราจะไปถ้าใจมีเราหนทางที่จะไปได้ได้หลายที่หมดเลยค่ะ
อืม ครับครับก็นั่งเครื่องบินเอ่อเครื่องบินส่วนตัวก็ระวังเครื่องบินตกนะเป็นห่วงเพราะว่า
อุ้ยมีข่าวล่าสุดไงจมดินไปเท่าไหร่อะค่ะที่เศรษฐีนั่งเครื่องบินไปที่จะไปพักผ่อนโรงแรมหรูหกดาวอะนะคะก็ก็อันนั้นก็เสี่ยงนะ
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะพิสูจน์นะครับว่าภาวะผู้นำของท่านนายกเป็นอย่างไรนะครับว่ามีภาวะผู้นำหรือไม่เพราะว่าตอนนี้ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเราเป็นนายกตัวจริงไม่ใช่เป็นเพราะเป็นลูกสาวคุณทักษิณอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ต้องเอาให้ผ่าน นะครับนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ
ค่ะก็อย่าลืมนะวันนี้มาวันนี้มาตั้งใจมาเชียร์นายกโดยเฉพาะเลยนะมาตั้งใจมาเชียร์นายกอุ๊งอิ๊งที่ที่ว่าได้ข่าวเมื่อวานว่าจะลงพื้นที่วันนี้
ครับ ครับ ได้จังหวัดเดียวครับอากาศไม่ดี
จังหวัดเดียวแต่ไม่เป็นไรแต่ก็อยากให้อย่าให้ไปมือเปล่าอยากให้พกเงินไปด้วยนะคะไปแจกประชาชนเงินส่วนตัวนะอย่าให้เอาเงินรัฐบาลไป
อืม อืม ครับครับ
ก็ไปแจกเพื่อจะได้อย่างน้อยเนี่ยไปทำบุญทำทานได้ใจประชาชนช่วยเหลือคนก็คือยามยากลำบากนี่แหละถึงจะได้ใจ
มีคนแสดงความคิดเห็นมากลัวจะแค่ไปถ่ายรูปแล้วกลับอ่า
ว่า เอาละสิเพื่อเอาลงไอจีใช่ไหม
ครับ อืมนั่นแหละที่กลัวอย่างนั้นนะกลัวถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับแล้วก็ถามว่าดีไหมดีไหมพอยัง
ไม่เป็นไรประชาชนเขากินข้าวเขาไม่ได้กินหญ้าเขารู้ว่ามาทำอะไรมาช่วยเหลือจริงหรือเปล่าหรือแค่มาถ่ายรูป
อ้าว ครับนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าแค่ไปถ่ายรูปนะครับแจกเงินแจกของเลยครับวันนี้ถอนมาจังหวัดละสิบล้านห้าล้านนะครับเพราะเรามีเป็นแสนล้านเงินเยอะ
เขารู้ เงินเยอะค่ะ
นะครับจัดงานทีก็ได้เงินเยอะเจ้าสงเจ้าสัวก็โอ้โห ยกมือไหว้กันเต็มไปหมดอ่ะทั้งเจ้าสัวพลังงานอ่าเจ้าสัวเบียร์เจ้าสัวเหล้าเจ้าสัวสะดวกซื้อเจ้าสัวอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
โอ้โหเจ้าสัวทุกอย่างอ่ะ เยอะแยะวันนั้นนั่งโซฟากันสามสี่คนน่ะเพราะฉะนั้นก็เอาเงินส่วนตัวมาแจกนะครับ
ค่ะเพราะตอนนี้ก็หลายๆคนเขาก็ลงพื้นที่นะเขาก็ไปช่วยเหลือเอาถุงยังชีพไปแจก
อืม ครับ ครับเอาใจเอาตังไป
ก็ อ่าเอาตังไปเพราะงั้นไปห้ามไปมือเปล่านะคะอันนี้น่าจะมีคนดูหรือฟังอยู่ช่วยบอกถึงนายกด้วยนะว่าห้ามไปมือเปล่านะช่วยเหลือประชาชนนะ
แล้วใส่ อืม ครับ แล้วเราต้องใส่เสื้อหลุยอะไรไหมตัวละแสนห้าหรืออะไร
ไม่จำเป็นเอาเสื้อหลุยไปขายดีกว่าค่ะเอาขายแล้วเงินช่วยเหลือประชาชนไป
เสื้อมี แล้วมีเสื้อแล้วมีอะไรอ่ากางเกงอะไรยี่ห้ออะไร
เอ่อจะมีทั้งไม่รู้ยี่ห้อแต่นาฬิกานาฬิกาแล้วก็เสื้อ
เอ่อเอ่อ เอ่อปาเต้ฟิลิปนะครับ
ปาเต้แล้วก็จะมีรองเท้า
ชาแนลนะครับแล้วก็มีเสื้ออ่ายี่ห้อดังๆเยอะนะครับแกกลัวจะเสื้อเสียเสื้อยับหรือเปล่า
มันไม่ไม่ได้
แล้วเวลาแกลงพื้นที่ต้องมีคนคอยพัดลมอะไรไหมเป่าพัดอะไรเงี้ย
ไม่ต้องค่ะที่นั้นลมดีลมแรงลมดีไม่ต้องหาคน
แล้วก็ครีมยากันแดดเนี่ย
กันแดดต้องทานิดนึงเออ
แล้วคนจูงมืออะไรจูงมือ
ไม่จะเป็นค่ะนั่นลุงป้อมมามั้งนะจุ
อ๋อจูงมือ
คนจูงมือน่าจะเป็นลุงแล้วมั้งลุงป้อมหรือเปล่า
ยาดมยาลมอะไรมีไหม
แล้วก็ต้องเอาเตรียมไปส่วนตัวแล้วกัน อันนั้นไปช่วยเหลือประชาชนนะไม่ใช่ไปไปเขาเรียกว่าไปไปทำท่าเหมือนเราเกลียดเขาหรือไง
อ๋อ เดินเดินแบบเดินอะไรนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ต้องค่ะก็คือไปลงพื้นที่จริงๆนะคะลุยน้ำจริงๆลงน้ำจริงๆช่วยเหลือประชาชนจริงๆคือเราช่วยเหลือเองไม่ได้แต่ก็ไปถามไถ่ความทุกข์ร้อนของเขา
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
หรือว่าเขามีความจำเป็นอะไรอยากได้อะไรอย่างเงี้ยได้หาให้เขาให้ตรงที่ค่ะ
เอ๊ะแต่คือคืออย่างนี้นะถ้าจะให้ดีนะชวนพ่อไปด้วยไง
ไม่ไหวว่าสุขภาพไม่ค่อยดี
ไม่เอาพ่อตอนนี้เรื่องเอ็นเปื่อยแกหายแล้วตั้งแต่ออกจากคุกเนี่ยแกเอ็นเอินดีเลย
เอาหายแล้วเหรอ ไม่ได้แล้วขึ้นศาลที
คอเคอก็ไม่เคล็ดแล้วแต่ก่อนเนี่ยแกก็ใส่คออ่าโกหกประชาชนอยู่สองสามวันนะครับพาคุณพ่อไปด้วยเพราะเวลานักข่าวเขาถามเนี่ย
ไม่เคสเหรอ อืม ทำด้วย
นะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาก็รู้หมดสิว่าไม่ป่วยจริง
ไม่ไม่ไม่คุณพ่อไปปุ๊บเนี่ยเวลาเขาถามนายกอ่ะท่านนายกว่าไงครับอ่ะอ่ะคุณพ่อช่วยหนูหน่อยช่วยตอบหน่อยนะเพราะเมื่อวานนี้ก็บอกให้ลูกน้องช่วยตอบ
ค่ะ ทำไม
ช่วยตอบไหมช่วยตอบไหม
ทำไมล่ะทำไมถึงตอบเองไม่ได้
ความรู้มันแน่น
มันเยอะเกินไป
เออเป็นเป็นตัวของตัวเองนะ
อ๋อมันมันเยอะมันล้นหลามเลยตอบไม่ถูกจะตอบคำถามไหนดี
ก็ เออเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่า พาคุณพ่อไปเนี่ยดีประชาชนจะได้เห็นว่าคุณพ่อทักษิณเนี่ยสมัยก่อนก็ยุเสื้อแดงไปอ่าไปตายไปอะไรต่างๆเยอะแยะเนี่ยนะครับไปดูนะครับเนี่ยวันนี้ลูกตัวเองได้เป็นนายกแล้วพาพ่อไปด้วย นะพาพ่อไปสองคนพ่อลูกนะครับลงพื้นที่ยกมือไหว้ประชาชนแล้วก็แจกเลยอ่ะแจกกันคนละหมื่นสองหมื่นอะไรเงินเยอะแยะมีเป็นแสนล้าน นะครับ
ค่ะ
อ่านะครับเพราะนั้นก็พาพ่อไปด้วยเวลาตอบคำถามอะไรไม่ได้ก็อ่ะพ่อตอบแทนหนูหน่อย
ไม่ส่งให้พ่อไปค่ะ
นะ เพราะว่าวันที่มาได้เป็นนายกก็พ่อก็ขับมาขับมาส่งด้วย นะครับเวลาจะอะไรต่างๆจะรับตำแหน่งก็พาคุณพ่อไปด้วยนะ
ตอนนี้เวลาออกงานตอบคำถามก็ต้องพ่อนำหน้าใช่ไหมคะ
อ่า อืม ครับครับครับ
อ๋อค่ะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวฝากนิดนึงฝากเพจทนายกุ้งนะคะเพจนักสืบคลายทุกข์เอ่อทนายกุ้ง
อืม ครับ อืม
TikTok ทนายกุ้งเหมือนกันนะคะ
ครับครับครับโอ้
วันนี้อยู่ใน TikTok เดี๋ยวพูดมาไม่ได้เดี๋ยว TikTok ปิว
อ่าอ่าอ่า
อันนี้มาพอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะไปทำงานต่อนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า ครับ ครับ ครับ
bye นะคะ
อืม อ่ะโอเคเรามาพูดถึงการบ้านการเมืองกันต่อไปนะครับก็จริงๆนะผมก็อยากจะให้ทั้งลูกทั้งพ่อสองคนพ่อลูกเนี่ยนะครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งคู่เนี่ยนะฮะอ่าคือพ่อกับตัวจริงอ่ะรัฐบาลก็ยังไม่ได้แถลงนโยบายครับพ่อก็แถลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะเห็นนะฮะ อ่านะพ่อแถลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่อ่าสยามพารากอน นะครับนั่นคือนโยบายของรัฐบาลทุกอย่างเพราะพ่อเป็นคนคิดคนทำนะคนสั่งการคนอะไรทุกอย่าง